ดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการวัดสัญญาณชีพนะคะ โดยในตะกร้าที่เราได้เตรียมไว้ให้นี้จะมีอุปกรณ์อยู่นะคะ หลักๆในการวัดสัญญาณชีพคือจะมีเครื่องวัดความดันโลหิต เครื่องวัดอุณหภูมิร่างกาย เครื่องวัดออกซิเจนในเลือดที่ปลายนิ้วนะคะ ปากกา แล้วก็กระดาษที่ใช้ลงบันทึกค่าสัญญาณชีพนะคะ เริ่มจากเครื่องวัดความดันโลหิตนะคะ วิธีการใช้ให้คนไข้นำคัพนะคะ มาพันไว้บริเวณต้นแขนนะคะ พันคัพให้กระชับกับต้นแขนนะคะ เสร็จแล้ววางแขนไว้กับโต๊ะ หลังจากนั้นให้กดเปิดเครื่อง จะพบว่าเครื่องจะทำการวัด ค่าความดันโลหิตให้นะคะ ในขณะที่เครื่องทำการวัดเนี่ยให้คนไข้นั่งนิ่งๆนะคะ งดการสนทนานะคะ จะพบว่าเมื่อเครื่องวัด วัดเรียบร้อยนะคะ จะพบว่ามีตัวเลขขึ้นสามบรรทัดนะคะ สองบรรทัดบนจะเป็นค่าความดันโลหิตนะคะ ก็ให้ใส่ลงในช่องค่าความดันโลหิต ส่วนบรรทัดสุดท้ายจะเป็นค่าชีพจร ให้ใส่ลงในช่องชีพจรนะคะ ถัดมาจะเป็นการวัดอุณหภูมิร่างกายนะคะ ให้ใช้เครื่องวัดอุณหภูมิร่างกายนะคะ จ่อไปบริเวณหน้าผากนะคะ ไม่ต้องให้ชนกับหน้าผากนะคะ หลังจากนั้นกดปุ่มตรงนี้นะคะ เพียงแค่หนึ่งครั้ง จะมีค่าอุณหภูมิร่างกายขึ้นนะคะ ให้บันทึกค่านี้ลงในกระดาษที่เตรียมไว้ให้เหมือนกัน ตัวสุดท้ายก็คือเครื่องวัดออกซิเจนในเลือดนะคะ ก่อนอื่นคนไข้ต้องกดเปิดเครื่องนะคะ บริเวณปุ่มไอ้ตรงบริเวณปุ่มสีแดงนะคะ ด้านบนนะคะ เมื่อมีไฟขึ้นแล้วนะคะ ใช้เครื่อง หนีบบริเวณปลายนิ้วนะคะ รอจนฝ่าจะมีตัวเลขค่าออกซิเจนในเลือดขึ้นนะคะ เมื่อมีตัวเลขขึ้นนะคะ ตัวเลขฝั่งทางซ้ายมือนะคะ จะเป็นค่าออกซิเจนในเลือด ส่วนขวามือเนี่ยจะเป็นค่าชีพจรนะคะ ซึ่งมันจะใกล้เคียงกับตรงเครื่องวัดความดันนะคะ คือใช้ตัวเลขใดก็ได้นะคะ บันทึกค่าออกซิเจนในเลือดเนี่ยลงในช่องที่ที่ที่ในกระดาษที่เตรียมไว้ให้เหมือนกัน วิธีการลงบันทึกในกระดาษแผ่นนี้นะคะ ให้คนไข้ใส่เลขเตียงเลขห้องนะคะ ลงในช่องแรก ช่องที่สองเป็นชื่อและนามสกุล ช่องที่สามเป็นอุณหภูมิร่างกาย ช่องสี่สัญญาณชีพ ช่องที่ห้าความค่าความดันโลหิต แล้วก็ช่องสุดท้ายค่าออกซิเจนในเลือดนะคะ ใส่ให้ครบทุกช่องนะคะ แล้วก็เมื่อครบทุกช่องแล้วให้คนไข้ถ่ายรูปนะคะ ลงในโทรศัพท์แล้วส่งเข้าไลน์นะคะ พอทำครบทั้งทุกขั้นตอนแล้ว ถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะคะ